อ่ะเดี๋ยววันนี้พี่ป๊อปพามาดูวิถีคนอยุธยา บ้านน้ำท่วมนะครับอุ้ย โหเหลือเอ้ย
เอาเรือมารับแล้ว
เออเฮ้ย
เดินดีๆต่อเรือมา
เฮ้ย
ค่อยๆเหยียบหัวเรือ
เดี๋ยวก่อนนะ เหรอ
เหยียบ
ไม่เป็นซะด้วย
เหยียบตรงโน้นนี่เหยียบตรงโน้นนี่เหยียบหัวเรือผมอ่ะ
อ๋อ
เหยียบเหยียบลงมาตรงกลางใช่ไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวมันเอียงเดี๋ยวมันเอียง
ลงลงไปตรงกลางเลยได้ไหม เฮ้ย ยังไงวะ
อ้าวลงมาเลยเนี่ยแหละสคริปต์จริง คนจริงเล่มจริงไม่มีตัดต่อ
โอเค
อันเนี้ยอันนี้เป็นเป็นท่วมครั้งที่สามครั้งที่สี่แล้ว
เหรอ
สำหรับปีนี้ ล้างบ้านไปห้ารอบแล้วอ่ะ
อ๋อ
แล้ววันนั้นออกไปข้างนอกตอนเย็นกลับมาสามสี่ทุ่มเอารถเข้าบ้านไม่ได้เลย
อ๋อเหรอเอารถเข้ามาทำไมอ๋อคือน้ำมันขึ้นมาใช่ปะ
น้ำจม น้ำจม น้ำขึ้นเร็วมากรถหลังเนี่ย
อ๋อ
อันนี้เป็นทางเข้าบ้าน อันนี้เป็น
อ๋อ
บ้านจะติดแม่น้ำความลำบากของบ้านติดแม่น้ำนะ
เออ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 
มันก็จะลำบากอย่างเงี้ยครับท่วมก่อนลงที่หลัง
เอา เอาอย่างนี้เขาเขามาทำสะพานให้เราใช่ไหม
ทำให้แต่ไม่พอเห็นไหมครับมิดแล้ว
เออทำไมพอเราทำแค่นี้เราก็จะเดินมาไง
มันมิดแล้วมันไม่มีประโยชน์อ่ะต้องเรือแล้วอ่ะเพราะมันไปไม่ได้น้ำมันลึก
อ๋อ
ไม่สามารถที่จะทำได้เดินได้แค่ชั่วคราว
เนี่ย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 เพื่อนเพื่อนเนี่ยมันสุดแค่นี้แล้วไม่ทำไปถึงตรงนู้นน่ะจะได้เดินมาได้เนี่ย
คือน้ำมันขึ้นไล่มาไง ไม่สามารถทำได้มันขึ้นไปเรื่อยๆ
อ๋อ
แล้วตรงปลายนู้นน้ำสะพานจมแล้วอ่ะ
อ๋อเหรอ
มันเดินไม่ได้แล้วชาวบ้านใช้ไม่ได้แล้วอ่ะ
โอ้นี่น้ำมันลึกประมาณกี่เมตรอะ
ลึก ลึกตรงนู้นมิดหัว
เหรอล่ะ
เมตรได้อ่ะ
แต่ตรงนี้ประมาณเมตรหนึ่ง
เมตรหนึ่ง ตรงที่พายนี่เมตรหนึ่ง อันนี้เป็นทางเข้าบ้าน
อันนี้สภาพนะฮะ
สภาพคือมาก่อนขับรถนะวันเดียว
อ่าปกติตรงนี้ก็คือเป็นทางแต่เป็นถนนนั่นแหละแต่ตอนนี้เป็นคลองไปแล้ว
ถนน ล่องเข้าไปน้ำวันเดียวจม
อืม
อันเนี้ย
อันนี้คนอยุธยาก็ต้องมีเรือแบบนี้นะ
เนี่ยครับสะพานเดินไม่ได้แล้วจม
อ๋อนี่ไงสะพานมันจมไปแล้ว
ไม่สามารถ
อ๋อ
อันนี้สิ่งของที่เราออก
อันนี้
เข้าบ้านแล้วนะครับ
อันนี้คืออันนี้เดี๋ยวให้ดูนะอันนี้คือปกติอันนี้เป็นประตูบ้านนะเนี่ย ตอนนี้คือกำลังเข้าไปในบ้านแล้วนะ
รถ
โอ้โหรถ บี เอ็ม
รถออกไม่ทัน
โอ้ย โอ้โห
สภาพรอบๆบ้าน
โอ้โหนี่มันมีแต่จอกแต่แหน่เต็มเดี๋ยวเดี๋ยวขอเข้าไปดูรถหน่อย โอ้ยโอ้ย
ไม่ทันละ
ขอโทษนะ
เดี๋ยวก็ล้างเครื่องใหม่
นี่นี่ โอ้โห บี เอ็ม โอ้โหบี
ล้างเครื่องใหม่
เอ็ม
ออกไม่ทัน
สภาพ ออกไม่ทันคือ
น้ำขึ้นมาเร็ว
คือเราไม่ได้ไม่ได้เราก็เราไม่ได้ดูข่าวอะแจ้งข่าวอะไรเงี้ย
โอ้ยคืนเดียวมันจะออกมาเร็วได้ทันได้ยังไง
อ๋อก็คือเราเคลียร์อย่างอื่นด้วยมันไม่ได้เคลียร์แค่เรื่องรถเรื่องเดียว
ใช่ดูสภาพ
โอ้โหอันนี้ของก็คือแบบ นี่คือเราก็หนุนขึ้นไปหมดแล้วนะ
หนุนก็ไม่พ้น
มันก็ไม่พ้น
น้ำมันขึ้นเร็วของฝั่งนู้นนะนี่นะเสียหายหมดครับ กระจกประตูหน้าต่าง
โอ้โห
น้ำในบ้านดูสภาพ
อันนี้คือโอ้นี่ก็ปกติตรงนี้เป็นห้องนอน
ห้องนอน
เป็นห้องพักนั่นแหละ แล้วก็น้ำท่วมขึ้นมาหมดแล้ว โหอันนี้ก็ต้องใช้นั่งร้านมา มาขนของขึ้นแบบนี้ คือเท่ากับว่าตอนนี้ ตรงนี้คือไม่ต้องเดินกันละ
พังหมดครับ
น้ำอยู่นี่หมด
พังหมด มันเป็นสภาพของบ้านที่ติดแม่น้ำที่บางคนมองไม่เห็นคือ เรือมันจะวิ่งผ่านแล้วทำให้กระจกแตกความรุนแรงของลูกคลื่น
จริงๆตรงนี้ที่เรามาก็คือมันจะเป็นบาร์เป็นม้าหินอ่อนมีอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
นั่งตรงนี้
เนี่ยครับ
อืม นี่อ่ะเดี๋ยว
ตัวนี้แม่น้ำจะออกแรงมาก
อ๋อนี่ตู้เย็นนะตู้เย็นก็ต้องหนุนขึ้นมา
มันจะเป็นกระจกบานที่ลูกคลื่นซัดก็จะแตกเสี่ยงกับ
คือเดิมทีห้องนี้ก็คือเป็นห้องนอน นะฮะที่เห็นเนี่ย ตอนนี้คือเข้าไปข้างในก็คือน้ำมันขึ้นไปหมดแล้ว นี่มอเตอร์ไซค์อ่ะมอเตอร์ไซค์ก็ต้องขึ้นไปแบบนี้
เข้าของขนไม่ได้ครับมันเยอะจัด
โอ้โหอันนี้ตู้เย็น
ถ้าเรือข้างนอกมาลูกคลื่นก็จะซัดประตูก็จะแตกตึ้มตึ้มตึ้ม
ไหนลอง ออกไปได้ไหม
ต้องออกข้างนอกทางนู้น
ออกทางไหน ไปดิไป ไป
น้ำจะจมหรือเปล่า
หมายถึงว่าน้ำมันจะแรงอะเหรอ
เราเรานี่แหละจะออกไปไหวไหมถ้ามีลูกคลื่นมาท่านจะเอียงจะตกจมไหมนั่งดี
เอาเหรอ อ๋อชิบหายไม่ต้องไม่ต้องไปไม่ต้องไป
ๆไปได้อยู่เข้าทางนู้นเลย
ข้างไหน
เดี๋ยวเข้าทางนู้นเลยนี่ออกไปดูบริเวณรอบนอกบ้านเนาะ
เหรอ อ๋อ โอ้ยเดี๋ยวข้างล่างมันเป็นอะไร ตะลุกตุกตัก ตอนนี้เดี๋ยวเราเราเรากำลังออกมา สู่แม่น้ำแล้วนะคือตรงนี้เป็นแม่น้ำนะนี่นี่นี่ อันเนี้ยเนี่ยที่ทุกคนเห็นคือคือตรงนี้คือแม่น้ำแล้วนะ คืออันเนี้ยบ้านเพื่อนผมก็คืออยู่ติดแม่น้ำป่าสักใช่ไหมอันนี้แม่น้ำป่าสักเนาะ
นั่งดีๆนะถ้าเกิดลูกคลื่นมาเรือมาห้ามห้ามเอียง
เหรอต้องนั่งตรงตัว
เพราะมันเดี๋ยวล้มใช่เดี๋ยวจะจม
เหรอ
ทำนั่งไม่ตรง
แล้วจะมีเรืออะไรผ่านทางนั้นทันไหม
ก็จะมีเรือรับจ้างเรือ ที่เป็นหลักๆคือสปีดโบ๊ทน่ากลัวมันจะทำให้ลูกคลื่นซัดบ้านพัง
โอ้ยตรงนั้นเป็นน้ำวนนู่นน่ะ
ใช่เป็นสามแยกแม่น้ำ
อ๋อตรงนั้นเป็นเออสามแยกแม่น้ำจะน้ำจะวนเฮ้ยตรงนั้นเราไม่ต้องไปนะ
ไปไม่ได้หรอกเพราะเดี๋ยวจม อันนี้เป็นสภาพกระจกที่ที่ผมบอกว่ามันจะซัดพัง
ตรงไหน อ๋อไปเดี๋ยวไปดู
เนี่ยครับลูกคลื่นมันจะซัดกระจก หน้าบ้าน
เรือเหล็กนี่มันไม่เหมือนเรือไม้ว่ะ
มันโคก
มันโค้ง
นี่ครับสภาพแพะอะไรก็จะมาแพะหมดไม่ว่าจะเป็นผักตบชวาหรือว่าสิ่งสกปรกที่มากับกระแสน้ำมันก็จะซัดเห็นไหมครับ
เออ โอ้นี่มันท่วมเข้าไปเป็นเป็นเมตรนะเนี่ย
ถ้าเกิด ถ้าเกิดว่าลูกคลื่นมาก็จะซัดกระจกอาจจะแตกได้ความเสียหาย
หมายถึง ถ้าถ้าน้ำขึ้นไปสูงถึงกระจก
ไม่ตอนนี้ลูกลูกคลื่นก็ซัดถึง
อ๋อคือเวลาเรือมาขึ้นมันก็ขึ้นไปปะทะเลย
คลื่นมาปะทะ ใช่ลูกคลื่นความแรงของลูกคลื่นมันจะแรงมาก
อ๋อ เพราะฉะนั้นบรรดาเรือๆทั้งหลายที่มา
เขาไม่เคยเบา
ท่องเที่ยวกันหรือว่ามาช่วยเหลือผู้ประสบภัยก็
เพราะเขาไม่รู้ เขาไม่รู้
ก็ควรจะเบาๆหน่อย
เอ่อบางทีเรือมาเยอะเรือกรมเจ้าท่าอะไรเงี้ยก็ทำให้ลูกคลื่นแรงแล้วซัดกระจกแตกซึ่งเขาไม่รู้ว่าลูกคลื่นมันมาแรงมาก
โอ้เขาไม่รู้ว่าลูกคลื่นมันมาแรงมาก
คือเขาอาจจะรู้ไม่เท่าไม่ถึงการ
รู้เท่าไม่ถึงการ
ซึ่งเราไม่อยากได้เรือมา
รู้เท่าไม่ถึงการเหรอ ถึงนครปฐมไหมต้องเลยนครปฐมไปแล้วสิถึงจะถึงถึงการได้
ใช่ใช่ใช่แหมมีมุกอีก มีมุกสะท่ามกลางกลางความเดือดร้อนของผม
ท่ามกลาง ท่ามกลาง
ของบ้านผม
ท่ามกลางความลำบาก ยากเย็น
เนี่ยครับต้นไม้เนี่ยจะตายหมดนะดูรอบๆแล้วกันที่เราปลูกไว้อะไรทุกอย่างก็คือตายหมดไม่เหลือ
ลำบากยากเข็ญ อ๋ออันนี้คือต้นไม้อะละมุดเนี่ยไม่เหลือแล้วใช่ละมุดวะ
ไม่ใช่อันนี้เป็น
ไม่ใช่เหรอ
มะมะยงชิด คือต้นบอนต้นอะไรตายไปหมดแล้ว
อ๋อ นี่ต้นโกลงกลาง
ไม่เหลือครับ อันนี้นี่คือ ท่วมก่อนลงทีหลังครับสำหรับบ้านที่ติดแม่น้ำ
อันนี้คือในตัวจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะเนี่ยแต่ว่าไม่ใช่เกาะเมืองนะอันนี้อันนี้บอก เพื่อนๆก่อนเบิดบอกทุกคนก่อนว่าอันนี้คือนอกเกาะเมืองนะครับ
อันนี้
ในเกาะเมืองนี่คือไม่ท่วมนะครับยัง
ไม่ท่วมครับ
คนยังมาเที่ยวได้นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นน้ำงี้แล้วไม่กล้ามาเที่ยวกันไม่ใช่นะ
ผมว่าผมเดือดร้อนมากกว่าที่มีปัญหาเสนาบางบานอีกเพราะว่าผมท่วมก่อนลงทีหลัง
เอาท่วมก่อนด้วยเหรอ
ท่วมก่อนลงทีหลัง คือพวกนั้นเขาท่วมทีหลังเขาโวยวายแต่พวกผมอะโดนก่อน
อ่า แล้วเราก็ไม่ได้โวยวายอะไรกัน
ไม่ได้โวยวายทำอะไรไม่ได้ไม่มีใครเห็น
คือปกติตรงนี้ที่เราพายเรือเนี่ยตรงนี้เป็นถนนหมดเลย
ใช่
เป็นถนนตรงนี้ประมาณกี่เมตรเนี่ย
อู้สี่ห้าเมตร
ถ้าเอาไม้จุ่มสี่ห้าเมตรเลยเหรอ
สี่เมตรใช่
ไม้พายจุ่มไม่ถึงพื้นเลยนะ
ไม่ถึงไม่ถึงนะ
โอ้นี่ต้นกล้วยคิดดูว่ากล้วยมันสูงขนาดไหนเนี่ย
ไปเถอะ
ต้นกล้วยสูงขนาดไหนอะ เรา มิดยอดกล้วยอะ โอ้ย เรือเหล็กนี่มันโค้งว่ะ โอ้โหนี่ไหมฮะ เพื่อนผมนี่ก็โสดด้วยนะ
คือ คือหน่วยงานราชการ
สนใจก็มาเที่ยวได้แต่ต้องพายเรือให้เป็น
หน่วยงานราชการรู้เท่าไม่ถึงการหรอกไม่รู้หรอกว่าบ้านที่นี่น้ำท่วม
อะไรอ๋อให้ดู
เขาจะรู้ก็ต่อเมื่อที่อื่นเขาเย้ยวๆกันแล้วอ่ะ
เออ
ข้างในลึกกว่าเยอะ เขาต่ำ อันนี้บริเวณรอบแล้วนะ ข้างในเนี่ยลึกกว่าเยอะ สามสี่เมตร
ตอนนี้คือ กำแพงบ้านนะครับเนี่ยที่เราเห็นนะคือกำแพงบ้าน นี่เดี๋ยวเราจะไปเข้าตรงนี้นะ
เข้าอีกเหรอ
เข้า
อีกรอบ
อ๋อไม่เข้าแล้วเดี๋ยวเราไปเลย
ไม่เข้าเลยออกเลย
ออกเลย
นี่คือทั้งหมด
เพราะเดี๋ยวเราจะไปกินกาแฟกัน
เดี๋ยวเข้าบ้านก่อนผมต้องไปเอาบัตร
ไปเอาเหรอวะ เอาบัตรเหรอ
อ่าฮะ
เอาไปทำไมอ๋อเอาบัตรส่วนลด
โอเค
อืม
จบเนาะ รออยู่ในเรือได้ใช่ป่ะ
ได้ได้อีกหนึ่งนาที โอ้ตึกไปเลยตึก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  จะล้มวะ ทำไมหน้าถ้ำน่ากลัวขนาดนี้
เกือบมันมีอุบัติเหตุแล้วเห็นไหมนี่ทางน้ำแหละอุบัติเหตุบอกได้
เหรอโอ้ เออ
เกิดได้เสมอ
เออใช่ใช่ใช่
ขนาดพายโดนอิดนิดเดียวกับเรือก็โค้งแล้วอะ
เออเนาะมันเป็นเรือเหล็กด้วยที่เราใช้เนี่ยอ่ะเดี๋ยวให้ดู บี เอ็ม อีกรอบหนึ่ง บี เอ็ม บี เอ็ม จมนะครับพี่น้องเอ๋ย ซีรีส์อะไรวะเนี่ย
ซีรีส์ห้า
ซีรีส์ห้า
จับไปด้วยเดี๋ยวผมจะขึ้นไปเอาแล้วเอากระเป๋า
อ๋อเหรอ โอเคจบแล้วนะครับบ๊ายบาย ฮึบ
รอแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยแล้วผมก็นั่งอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
มันจะสูงนะ
ฮะ
มันไม่มีใครถ่วง
เหรอ
จับอะ
โอเค
จะจมหลังวะ
เฮ้ย
ถ้าจำจมหลังเดินมาหน้าหน่อย
เฮ้ย